สวยมาก เหมาะกับการถ่ายรูปมาก อร่อยมากเลย นครศรีของกินแน่นจริงๆค่ะลิต้ามีที่พัก1คืนของโตเลโดพูวิลล่ามาแจกทุกคนด้วย รายการใหม่ล่าสุดของลิต้าค่ะ กับรายการลิต้าพาทัวร์ สวัสดีค่ะ พบกับ Lita Can Fly รายการนี้นะคะก็จะพาไปท่องเที่ยวทุกที่เลยที่ทุกคนขอมาลิต้าก็จะพาไปกินไปเที่ยวที่แรกของเราในวันนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เนื่องจากว่ามี FC inbox เข้ามาหาลิต้าเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากให้พาไปกินไปเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเคยไปทีหนึ่งแล้วเราชอบมาก อาหารอร่อยที่เที่ยวแบบดีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าEP แรกเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่นครดีกว่า
นะแต่นะ
แต่อะไร
ไม่ได้ให้ไปเที่ยวเฉยๆเราจะมี mission ให้
อ้าว ไม่ได้ชิลๆหรอคะงานนี้
ไม่จ้ะไม่จ้ะให้ไปถึงสนามบินนครศรีเราจะมี
แล้วทำอะไร
mission แจ้งนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวอักษรจ้ะ
รายการเราเริ่มน่าสนุกแล้วนะคะ มี mission ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยค่ะ ใช้ Air Asia Super App ค่ะ เปิดขึ้นมาเจอ e-boarding pass เลย สะดวกมากคือไม่ต้องแบบไปปริ้นตั๋วแล้วอะแล้วก็ถึงเครื่องได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบไปเคาน์เตอร์เช็คอินเมื่อกี้คิวยาวมาก เหมือนเป็น fast pass ไปเลย ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วที่แรกที่เรามาเดี๋ยวมาทานข้าวเช้ากันก่อนก็คือร้านกบปีนั่นเอง
อย่าลืมวันนี้มี mission นะจ๊ะวันนี้เธอต้องหาคำว่าลิต้า LITA ให้ถ่ายรูปแล้วก็ present สินค้าสถานที่หรืออาหารให้มีชื่อของตัวเราเองอยู่ถ้าทำได้ก็คือว่า mission ผ่านแต่ถ้าทำไม่ได้คุณจะต้องเลี้ยงเดินไปบอกเลยครับว่าพี่ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวหนูจ่ายเอง
ทำไม่ได้อะ โอ้ยงั้นต้องหาให้ได้แล้วสิคะทวนก่อนว่าเราจะต้องหาร้านอาหารของหรือของกินหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะของจังหวัดนั้นๆที่ขึ้นต้นด้วย
ทางร้าน ใช่ครับ
LITA อะไรก็ได้
โดยช่วย present ของจังหวัดนั้นด้วยครับว่า
ต้อง present ด้วยเหรอหยิบขึ้นมาแล้วก็ต้อง present ด้วยว่าคืออะไรยังไงโอเคค่ะจะพยายามทำให้ได้นะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปทานข้าวเช้ากันก่อนนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านโกปีไม่มี
ใช่ครับต้อง present ด้วย ใช่ครับ
LITA เลย ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงวัดพระมหาธาตุมหาวรวิหารเป็นที่เที่ยวที่แรกเลยที่มาของเมืองนครนะคะสวยมาก ตอนนี้ค่ะลิต้าก็เข้ามาในวัดเข้าไปไหว้ที่วิหารพระทรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติค่ะเขาก็จะให้ขึ้นไปบนเจดีย์ด้วยให้ไปเดินวน แต่ว่าปัจจุบันนะคะคนขึ้นไปเยอะมากๆ แล้วก็ทำให้เหมือนวัตถุของวัดเสียหาย ตอนนี้เขาก็เลยปิดแล้ว ก็สามารถไหว้จากทางด้านล่างนะคะ
ลิต้าทำอะไรครับเนี่ย
มาไหว้พระ เลขไหนดี เลขไหนดีทุกคน เฮ้ย ตัว L L O W T E R R Y Lottery L เจอแล้ว
มี แล้วมีเขียนคำว่าลอตโต้อยู่ในนั้นไหมครับ
มีสิ 8นะคะ
โอ้ ได้แล้วครับ
ของขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอา present เลยครับผม
มาเมืองคอนต้องซื้อลอตเตอรี่ค่ะ รางวัล ใหญ่ๆต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนค่ะ ถือว่าผ่านไหมคะ
ได้ถือผ่านครับถือว่า L ผ่านครับผม
ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้อะค่ะ ก็คือแบบว่าได้แล้วหนึ่งตัวที่วัดที่แรกที่เที่ยวเลยเกียร์ทิพคิดง่ายไปนะคะ
เดี๋ยวเจอตัว I ครับตัว I นะครับเป็นสระนะครับผม
ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชใครมาใครไปเมืองนครนะคะ ก็จะต้องมาที่นี่ก่อนเลยนะคะ มาไหว้เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ค่ะ เป็นแหล่งสูดโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ สูดอากาศที่คีรีวงศ์ก่อนนะคะ ใครมาเมืองนครศรีธรรมราชจะต้องมาเช็คอินที่นี่ค่ะ สวยจริงๆทุกคนดูสิ แวะทานไอศครีมร้านนี้ดังมาก เปิดมาแบบ 20-30 ปีแล้ว ร้านไม่ใหญ่แต่ว่าอร่อยมาก แล้วทีเนี้ยคำว่าไอศครีมอ่ะมันมีตัว I ใช่ไหมต้าน่าจะได้ตัว I ไปดูกัน ได้ไอศครีมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน อร่อยมาก ปักหมุดร้านเด่นไทยก็คือ มานครต้องมาเพราะว่าอร่อย แต่ไม่มีตัวไอ ทุกคนคะวันนี้ค่ะลิต้าเข้าพักที่โรงแรมโตเลโดพูวิลล่า โรงแรมนี้ค่ะเป็นพูลวิลล่าสุดหรู สุดหรูจริงๆนะคะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังแต่ราคาเป็นมิตรแค่คืนละ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นทุกคนคือแบบสุดยอดมากอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยค่ะ ห่างจากสนามบินเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นคือว่ามันชิลมากทุกคนเวลาจะไปขึ้นเครื่องบินเขาก็ต้องเผื่อเวลาโหลดของเช็คอินนะคะถ้าหากว่านอนโรงแรมนี้คุณจะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชมาไหว้พระอะไรแบบนี้ค่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการที่จะไปขึ้นสนามบินกลับบ้านและที่สำคัญมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังบรรยากาศข้างในดีมากๆเป็นยังไงเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินของทางโรงแรมนะคะจะต้องมาเช็คอินตรงนี้เนาะเขาก็จะมีแบบบอกข้อมูลแบบทุกอย่างจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น list ร้านอาหารอาหารเช้าก็เด็ดที่นี่มีหลายอย่างโจ๊กหมูโจ๊กไก่ข้าวมันไก่ข้าวหมกต่างๆข้าวยำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากๆแล้วที่สำคัญเขาจะออกมาในรูปแบบของกินในสระ เก๋ปะล่ะข้างในจะเป็นไงเข้าไปชมกันเลยค่ะ เข้ามาสักพักแล้วอ่ะคุณจะได้เห็นถึงความแบบเงียบสงบของที่พักมากๆมันเป็น private จริงๆอ่ะทุกคนดูสิที่สำคัญห้องพักระหว่างห้องอ่ะเบิ้ลผนังด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะพูดคุยกันหรือทำอะไรในห้องอ่ะอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกันก็คือจะไม่ได้ยินเลยเช็คอินเรียบร้อยแล้วมาถึงห้องพักแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ใหญ่มาก สวยมากเลยอันนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องพักที่นี่นะคะก็คือจะมี2 type จะมีแบบ2คนกับ4คนนะคะอันนี้ห้องที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นห้องแบบ2คนจะมี1ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวแบบสวยมากทีวีนะคะดู Netflix ได้ สวยมาก วิวดีมากคือว่านอนแล้วก็แบบว่าเป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็คุณผู้หญิงคะ ใหญ่มาก แต่งหน้าไปเลยจ้า สวยสวยสวย สวยไม่ใช่ที่พักนะคนในกระจกสวย มาค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องน้ำ มีอ่างหรือเปล่าต้องมีอ่างนะ มีอ่างด้วย ได้แล้วค่ะเดี๋ยวต้องมีฉากตีฟองนะคะมาอีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นอีก type หนึ่งจะเป็น two bedroom นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน คือใหญ่มากตรงนี้นะคะก็คือสามารถอยู่กันได้4คนเลยเป็น2ห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน ห้องนอนเล็กแต่เตียงไม่เล็กนะจ๊ะห้องนอนเล็กแต่ว่าเตียงใหญ่เวอร์ ดูสิ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะสุดปังก็จะแบบหน้าตาเหมือนห้อง2คนเลยนะคะ one bedroom แต่ว่า อันนี้มันจะมี2ห้องมีห้องนั้นงอกขึ้นมานี่ห้องน้ำก็คือจะเหมือนกันนะคะ ใหญ่โตมากแต่ว่าคือป้าชอบตรง ห้องโถง สามารถแบบว่า ใช้เวลาตรงนี้กับพื้นที่ใหญ่ๆอย่างนี้ได้สบายเลยค่ะแล้วก็เป็นวิวพูลวิลล่าเหมือนกันอันนี้คือถ้าสมมติว่าใครมากับครอบครัวแบบมีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบครอบครัว4 คนอ่ะก็คือมาใช้เวลากันในแบบที่นี่ทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะแล้วก็แบบตอนเย็นใช่ไหมแล้วก็ มาดินเนอร์กันตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มีครัวเล็กๆด้วยนะคะ ก็คือแบบชงกาแฟ อุ่นอาหารอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้อยากเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เก็บของเปลี่ยนชุดออกมาออกกำลังกายแล้วค่ะนอกจากว่าที่พักของเราจะมีพูลวิลล่าแบบส่วนตัวแล้วนะคะเขาก็ยังมีฟิตเนสอีกด้วยนะคะสำหรับคนที่รักการออกกำลังกายเคยออกกำลังกายเป็น routine เคยไหมคะเวลามาเที่ยวแล้วเราก็แบบยังอยากออกกำลังกายอยู่อะและที่สำคัญคือเวลาเรามาเที่ยวเรากินเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาออกกำลังกายค่ะเพื่อให้เราได้กินเยอะกว่าเดิมให้กินแล้วไม่รู้สึกผิดอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟิตเนสกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอนำเสนอก่อนตรงนี้คือแบบว่าชอบมาก อ่านค่ะ Men to the left ก็คือห้องน้ำผู้ชายอยู่ด้านซ้ายนะคะ because women are always right จริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่าผู้ชายห้องน้ำด้านซ้ายแหละผู้หญิงห้องน้ำด้านขวาแต่ว่าคำเนี้ยมันแปลว่าผู้หญิงถูกเสมออะไรแบบนี้ มันก็แบบน่ารักดีอะ ตอนนี้ค่ะลิต้าก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วมาทานข้าวเย็นนะคะอยู่ที่ร้านตาชูค่ะ จะเป็นร้านอาหารนะคะที่โด่งดังมากแล้วก็เป็นร้านที่ recommend ด้วย อาหารมาครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สั่งมา 1 2 3 4 5 6 อย่างด้วยกันนะคะร้านนี้ค่ะโด่งดังมากเพราะว่าเชฟอะค่ะ ไปทำงานแล้วก็ไปฝึกฝนมาจากประเทศออสเตรเลียเลย แล้วก็กลับมาเปิดร้านที่เมืองไทยค่ะแต่ลิต้าขอตัวไปทานข้าวกันนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะก็สวยมาก เหมาะกับการถ่ายรูปมากนะคะ รับรองว่าถ้ามาที่นี่แล้วจะได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ กี้แอบไปถ่ายรูปมาแล้วก็มาเจออะไรรู้ไหมคะ ตัว L ตัวที่2คือแบบแล้วตัว I อะตัว A อะ หลานตัวชูตัว L เป็นแบบว่า LL ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผม
ใจร้ายจังเลย
หรือจะยอมแพ้เลี้ยงทางร้านนี้เลยไหมครับ ถ้าเลี้ยงทางร้านนี้ก็
ยังไม่หมดเวลาเที่ยวเลยงั้นเดี๋ยวเราหากันต่อดีกว่าค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 4 โมงเย็น
วันนี้จ้าวันนี้จ้า
วิแรง
วันนี้จ้า
วิแรง ตัวอะไรเหรอจ๊ะ
I Frost Dessert Cafe We got I ได้ I แล้วค่ะ
LI เนาะ
ใช่ LI แล้วก็เหลือ A แบบง่ายมากถ่ายรูปคู่จ้า เป็นร้านคาเฟ่คู่เมืองนครศรีธรรมราช น่ากินมากมีสตรอเบอรี่ที่ใหญ่มากค่ะ ขับรถมานะคะ มองเห็นตั้งแต่เลนทางนู้นค่ะ ถนนค่ะ ติดถนนใหญ่ i for Dessert Cafe มาค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ร้าน Day and Night จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นร้านนั่งชิลที่แบบฮิตมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะสำหรับใครที่มาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วอยากจะมานั่งชิลแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในกัน สบายจัง คือแบบว่าพอเรามีสระว่ายน้ำส่วนตัวเราก็จะทำอะไรก็ได้ค่ะ เราจะว่ายน้ำกี่โมงก็ได้ จะนั่งตีขาถึงกี่โมงก็ได้ มันเลิศมันปังตรงนี้ วันนี้ค่ะก็เที่ยวมาทั้งวันแล้วค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ที่เที่ยวแบบหลากหลายมากค่ะกับจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ทำ mission ได้แบบเกือบจะสำเร็จแล้วค่ะวันนี้ได้ L ได้ I ได้ T แล้วเนาะก็ขาดตัว A ตัวเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากันต่อ และตอนนี้ค่ะก็มาแบบ แช่น้ำสบายๆนะคะ ที่อ่างอาบน้ำโรงแรมโตเรโดเนาะรู้สึกแบบ happy มากๆนะคะ โรงแรมแบบเงียบสงบมากๆค่ะ แล้วก็วิวสวย มีพูลล่านะคะ แล้วอ่างอาบน้ำก็ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวตอนนี้ลิต้าขอไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุยกันต่อค่ะ Good morning ค่ะทุกคน ลิต้าตื่นเช้าอันสดใสมาพร้อมกับเซต breakfast รสปะคือเมื่อกี้เดินออกมาจากห้องนอนมาแล้วเราก็แบบเห็นเลยอะว่าเป็นเซต American breakfast ลอยน้ำในบ้านส่วนตัวของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีเป็นเซต American breakfast นะคะ2ที่ มีเครื่องดื่ม มีขนมหวานแล้วก็ผลไม้ด้วยแบบว่าครบสุดปังแล้วมันสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องแบบถ่ายรูปเยอะๆเลยตรงนี้ เป็นอะไรที่สาวๆน่าจะชอบเนาะ ได้ไหมคะตัว A
ไม่ได้ครับไม่มีอักษร A ครับผม
American breakfast เนี่ยคนทางบ้านคิดว่าได้ไหมคะต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้
ไม่ได้ อ๋ออย่างนั้นก็อย่างนั้นไม่หลุดดีกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีตัว A อ่ะต้องมีตัว A ตอนกลับอ่ะให้เราคิดแล้วกันว่าจะเป็นคืออะไรอ่ะ
อะไร แอร์เอเชียหรือเปล่าคะ
ไม่น่าใบ้เลย
ได้จ้าอยากได้ตัวหนังสือเดอะบีเลยจ้าตัวใหญ่ๆข้างเครื่องเลยจ้า
ไม่น่าใบ้เลย ไม่น่าใบ้เลยถ้างั้นน่ะเลี้ยงตากล้องเลยใบ้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราอะ ทำไมตากล้องคิดได้อ่ะอุ๊ยตอนนี้แบบว่าคือหิวมากแล้ว
อ่ะโดดลงเลยครับ ลงไปกินในน้ำเลยครับ
สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะคะมาค่ะจะลองดูซิว่าการที่ลงไปกิน breakfast ในน้ำมันจะเป็นยังไง ใครมันเป็นคนคิดคนแรกว่าจะต้องกินอาหารเช้าในน้ำ เป็นคนแบบว่าชีวิต มีรสชาติค่ะจะต้องแบบว่ามีซอสก่อน นะ โอเคค่ะเดี๋ยวลิต้าขอไป enjoy อาหารเช้าสุดหรูในน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะก็คืออยากมานั่งชิลคาเฟ่ที่นครศรีก็เลยแบบลอง search ว่ามีไหมมาเจอร้านนี้คือแบบน่ารักมากอยู่ริมทะเลทุกคนทะเล ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านคลื่นค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
Wow.
มานครทั้งทีก็อยากกินของทะเลค่ะแล้วก็อาหารใต้ด้วยตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ร้านกัปตันซีฟู้ดค่ะสั่งมาเยอะมากนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าทุกคนคือหอยใหญ่มากจริง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนจ้า หอยมากอ่ะ แกงเหลือง แซ่บ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะลิต้าอยู่ที่ร้านบางบ่าวนะคะเป็นร้านโรตีชาชักเราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยจะมาทานของหวานกันเป็นโรตีค่ะมาใต้ก็ต้องแบบโรตีชาชักอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้ำชาด้วยนะคะ สดชื่นมากแล้วก็สั่งเป็นชาเย็นมีโรตีมะพร้าวอ่อนโรตีข้าวโพดโรตีกรอบ โรตีกล้วยหนู อยากกินโรตีกล้วยหนู ฉ่ำๆเลยจ้า ตอนนี้ลิต้าก็อยู่ที่ร้านขนมจีนป้าเขียวค่ะ อลังการมากเยอะมากนะคะตอนแรกไม่รู้ว่าจะมาเซตใหญ่แบบนี้นึกว่าจะเป็นแบบของใครของมันอย่างนี้แต่ว่ามาแบบนี้ก็คืออลังการดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูน้ำขนมจีนทีละอย่างกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้นะคะจะเป็นน้ำกะทิ อันนี้จะเป็นน้ำปลา อันนี้จะเป็นไตปลาเนาะนี่ แล้วส่วนอันนี้จะเป็นน้ำพริกเนาะ ค่ะแล้วเราก็ คีบขนมจีนแบบบุฟเฟ่ต์ได้เลยเติมได้ไม่อั้นกินกับไก่ทอดคือมันจะเข้ากันมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเป็นเมนูพิเศษด้วยเป็นห่อหมกปลากระพงเราไปทานกันดีกว่าค่ะ มาเลยมารุย จีนจ้า น้ำอะไรดีไตปลาไหมสักหน่อย ราดไปเลย รสชาติแบบว่าจัดจ้านแล้วทีนี้ก็มาเลยอ่ะ หรอ ตอนนี้ค่ะกินอีกแล้วมื้อที่18ของวัน วันหนึ่งคือกินไม่รู้กี่รอบอยู่ที่ร้านครัวในหนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้รับรางวัลวงใน User Choice ปี 2019 ด้วยนะคะก็คือเป็นร้านยอดนิยมในวงในนั่นแหละคือแบบ นครศรีของกินแน่นจริงๆค่ะน่าทานทุกอย่างเลยสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูเร็วๆดีกว่ามีใบเหลียงผัดไข่ของโปรด มาใต้ยังไม่ได้กินแกงคั่วเลยอ่ะก็รู้สึกแบบอยากมาก แกงส้มฉันชอบมากฉันสั่งทุกร้านจริงๆนะคะ แต่ดูแซ่บอยู่แล้วก็เป็นปลาราดพริกนะคะมีผักสดให้ด้วยขอชิมแกงคั่วให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเป็นยังไง เผ็ดมาก ชอบ เมื่อกี้แอบกระซิบพนักงานบอกว่าขอเผ็ดๆได้เผ็ดจริงแบบตื่นเลยอะ อร่อย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ หิวหิวหรือเปล่า <laughs> หิวทำไมหิวทั้งวัน แล้วก็มาถึงเวลาเช็คเอาท์ของเราแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้ชาร์จแบตเต็มๆเลยกับการมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หลังจากที่เราอะทำงานเหนื่อยหนักจากกรุงเทพมาแล้ว แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ก็คืออากาศดีมากๆ แล้วก็ที่พักก็คือดีมากๆฟินมากๆ และลิต้ามีข่าวดีมาบอกแฟนเพจ Lita Can Fly ทุกคนด้วยค่ะลิต้ามีที่พัก1คืนของโตเลโดพูวิลล่ามาแจกทุกคนด้วย กติกาง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าทำไมคุณถึงอยากมาโตเลโดพูวิลล่าติด #โตเลโดพูวิลล่าด้วยนะคะ กิจกรรมของเรานะคะจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2565 ประกาศผลรางวัลในวันที่ 1 เมษายน 2565 ทางเพจ Lita Can Fly ค่ะ และสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่พักบรรยากาศดีๆ แบบนี้ในราคาสบายกระเป๋านะคะ คุณก็สามารถติดต่อได้เลยที่ Toledo Puvilla เดี๋ยวลิต้าจะขึ้นข้อมูลการติดต่อด้านล่างนี้ให้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากรายการลิต้าพาทัวร์ด้วยนะคะ ใครอยากให้ลิต้าพาไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวลิต้าก็จะทำ EP ต่อไปให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย พบกับช่วงพิเศษของคลิปนี้นะคะ ชื่อว่าช่วงของเด็ดสนามบินพากินกับลิต้า นึกถึงของกินก็นึกถึงลิต้าถูกไหมทุกคนรู้ไหมว่าแอร์ค่ะ เวลาไปที่สนามบินไหนอ่ะ มันจะมีของอย่างหนึ่งที่เราจะต้องอยากกินอยากซื้อ ตอนนี้เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนาะก็คือร้านลิกอนั่นเอง มันจะมีขนมปังอันนึงที่อร่อยมากแล้วแอร์จะโหยหาแล้วก็อยากกินมากถ้าเวลาบินมานครศรีมันเป็นขนมปังไส้สังขยา แต่มันอร่อยและฟินมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อกันค่ะ นี่อันนี้อร่อยมาก สังขยานะคะ ก็จะมีสีเขียวกับสีส้ม แต่ลิต้าชอบกินสีส้ม มาซื้อกัน เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปฝากลูกเรือบนเครื่อง เขาจะต้องดีใจมากแน่ๆค่ะ และตอนนี้ค่ะลิต้าก็ได้ A ตัวสุดท้ายแล้ว แอร์เอเชียได้ L ได้ I ได้ T ได้ A แล้ว mission complete ไม่โดนลงโทษนะคะวันนี้